Mission To The Moon Podcast brought to you by Sasi Mousse Mellow Foundation Powder สวยเร็ว ปิดเนียน คุมมันนาน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับประวิทย์ หาญอุตสาหะนะฮะ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องของ Sunk Cost Bias ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผมคิดว่าเราก็คุ้นกับคำนี้พอสมควรนะครับวันนี้เลยอยากจะมาชวนคุยแล้วก็อยากจะมาชวนเจาะลึกไปใน detail นิดหนึ่งนะครับผมเอาข้อมูลมาจาก lightmind dot com นะฮะ Sunk Cost Bias How to Hinder Your Life and Four Ways to Overcome It นะฮะ เอ่อเอาอย่างนี้ก่อนนะฮะก็ต้องบอกว่าเอ่อจริงๆเวลาพูดถึง Sunk Cost Bias เนี่ยถ้าไป search ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ มันจะมี อีกคำหนึ่งที่เขาชอบเรียกกันเป็นเหมือนกับ nickname นะฮะซึ่งก็อาจจะไม่ได้เป็น nickname ที่ เจ้าตัวอยากได้สักเท่าไหร่นะฮะเขาเรียกจะเรียกว่า Concorde Bias นะฮะผมเล่าเรื่องเครื่องบิน Concorde ให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ จริงๆเครื่องบิน Concorde เนี่ย บินครั้งแรกในปีหนึ่งเก้าเจ็ดสามนะฮะมันเป็นความร่วมมือของอังกฤษกับฝรั่งเศสนะครับในการผลิตเครื่องบินมาซึ่งต้องบอกว่าถ้าพูดในเชิงของเทคโนโลยีเนี่ย ฝรั่งเขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยี Marvel เลยนะคือแบบว่า แบบเทพสุดๆอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับมันก็เป็นเครื่องบินที่บินที่ความเร็วสูงสุดนะครับได้ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพื่อเห็นภาพเอ่อ ความเร็วสูงสุดของเครื่องบินพาณิชย์นี่น่าจะได้เอาแบบแบบเค้นประสิทธิภาพเต็มสุดๆเลยเนี่ยก็อาจจะได้สักพันกว่าแต่ว่าปกติเราบินประมาณสัก เจ็ดแปดร้อย อะไรแบบนี้นะฮะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติเราบอกว่าเอ่อ บินที่ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วสูงสุดสมมุตินะเครื่องบินพาณิชย์บินเท่านั้นคอนคอร์ดบินเท่านั้นเนี่ยนั่นก็หมายความว่าระยะทาง เอ่อเท่ากันคอนคอร์ดใช้เวลาบินแค่ครึ่งเดียวนะครับยกตัวอย่าง ลอนดอนกับนิวยอร์กเนี่ยปกติมันก็จะประมาณสักหกชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆขึ้นอยู่ว่าคุณบิน ขึ้นอยู่กับลมนะฮะด้วยเอ่อแต่คอนคอร์ดได้บินสามชั่วโมง เขาเลยคิดว่าโอ้โหนี่สำหรับนักธุรกิจเนี่ยนะครับก็ ประหยัดเวลาไปเยอะนะประหยัดเวลาไปเยอะนะครับ ทีนี้พอเริ่มบินจริงๆนะครับเอาเอาตอนแรกก่อนตอนแรกเนี่ยเริ่มบินปุ๊บเนี่ย เอ่อ ก่อนจะบินมันก็มีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งแหละก็คือเขาก็ดูแล้ว มัน มันจะคุ้มเหรอเพราะว่าใช้เงิน ในการผลิตไปเยอะ อาร์ แอนด์ ดี อะไรพวกนี้เยอะมากนะครับแต่อ่ะก็ลองดูนะฮะลองบินเข้าไปดู เอ่อแรกๆเนี่ย British Airways นะครับคือคือมันมีสองสายที่ใช้ก็คือ British Airways กับ Air France นะฮะ British Airways เนี่ยบินจากลอนดอนไปบาห์เรนนะครับแล้วก็ Air France เนี่ยบินจาก ปารีสไป Rio de Janeiro นะฮะหลังจากนั้นก็จะมี flight ไป Washington ดี ซี นะครับแล้วก็ นิวยอร์กตามมานะฮะทีนี้พอบินไปบินไปมันก็ขาดทุนนะฮะด้วยด้วยหลายสาเหตุหนึ่งคือค่าตั๋วแพงมากนะครับที่นั่งก็เล็กนะฮะอะไรอย่างเงี้ยคนก็ถ้าไม่ได้รีบจริงๆนะฮะ ก็อาจจะไม่ได้ใช้บริการแต่ประเด็นสำคัญกว่านั้นก็คือว่าเสียงมันดังมาก เสียงมันดังมากเพราะฉะนั้นก็จะมีมันก็จะมี แบบที่ห้ามอะไรเยอะแยะมากมายเหตุผลที่เสียงดังก็เพราะว่าความเร็วมันเร็วกว่าเสียงมันจริงๆ maximum speed นี่มันประมาณ Mach สองนะฮะเอ่อ มันมันก็เลยทำให้ เรียกว่า บางสนามบินก็ไม่ให้บินอะไรแบบนี้นะฮะสรุปว่าเอาว่าเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเหลือบินอยู่ที่นิวยอร์ก นะฮะที่เดียวนะครับ เอ่อตั้งแต่ผลิตมาเนี่ยก็มีเครื่องบินมาทั้งหมด สิบสี่ ลำ จริงๆ โครงการนี้ถ้าดู financial feasibility คือดูความคุ้มค่าทางด้านการเงินแล้วเนี่ยบางคนต้องหยุดทำไปสักระยะนึงนะฮะแต่ว่า อันนี้เขาเขียนไว้นะคือผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงเขียนไว้ว่ามันเป็นความภาคภูมิใจของ ของผู้ผลิตและสองชาตินี้เป็นอย่างมากที่มีเครื่องบินพาณิชย์ที่เร็วที่สุดในโลกก็เลยยังต้องทำมันต่อไปทั้งที่รู้ว่ายังไงมันก็เอ่อจะต้องไปต่อไม่ได้แน่ๆนะฮะ เอ่อเรื่องของ Concorde เนี่ยจริงๆ Concorde เนี่ยออกบินจนถึงปี สองพันสาม นะฮะ Operation ของ Concorde แต่มันมีเรื่องเศร้าก่อนใกล้ๆช่วงใกล้ๆจะจบ ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมปี สองพัน เนี่ยนะครับ เครื่องบิน Concorde จากปารีสไปนิวยอร์กเนี่ยนะฮะเกิด ระบบเครื่องยนต์ขัดข้องนะครับหลังจากที่ take off ไปได้ไม่นานนะครับแล้วก็ เครื่องยนต์ก็เหมือนระเบิดไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ผู้ ผู้โดยสารทั้งหมดหนึ่งร้อยคนรวมถึงลูกเรือเก้าคนเนี่ยเสียชีวิตนะครับรวมไปถึงมีสี่คนที่ อยู่ อยู่ในบ้านแถวนั้นนะคือมันลงไปในร้านอาหารลงไปใน โรงแรม ของคนที่อยู่แถวๆนั้นด้วยนะครับก็เลยมีผู้เสียชีวิตอีกสี่คนก็เป็นก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้า นะฮะอันเนี้ย เป็นตัวอย่างอันหนึ่งการพัฒนา Concorde เป็นตัวอย่างหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่า sunk cost fallacy หรือ sunk cost bias นะครับพูดง่ายๆอธิบายแบบ ง่ายสุดเลยเนี่ยก็คือ เวลาเราจ่ายเงินหรือลงทุนกับอะไรไปแล้วก็ตามนะฮะอาจจะไปลงทุนเวลาลงทุนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราจะ รู้สึกว่าเราอยากจะไปต่อ ด้วยเหตุผลที่ว่าเราจ่ายเงินไปแล้วทั้งๆที่บางทีหลายครั้งเนี่ยมันไม่เกี่ยวอะไรกับของที่เราลงทุนไปแล้วนะครับอ่ะยกตัวอย่างในนี้ผมผมคิดว่าตัวอย่างนี้ก็ชัดเจนดีนะครับสมมุติว่าคุณสั่งตั๋วดูกีฬามาสักชนิดหนึ่ง ฟุตบอลก็ได้นะฮะสั่งตั๋วมาตั๋วดูกีฬานี่ก็ แน่นอนคืนเงินไม่ได้แล้วก็ต้องเป็นชื่อคุณด้วยนะคือคุณไม่ไปเขาก็ไม่ให้เข้านะฮะมีมีมีชื่อคุณอยู่ในบัตรนะครับ ทีนี้ ว่าถึงวันแข่งจริงสมมติแข่งสามทุ่มนะ วันนั้นนี่คุณแบบเหนื่อยมากงานหนักมากแล้วก็เครียดมากมีเรื่องปั่นป่วนเต็มไปหมดนะฮะ คุณกลับมาถึงบ้านเตรียมตัวจะออกไปละ แต่ว่าความรู้สึกของคุณเนี่ยคุณไม่อยากไปแล้วอะคือถ้าถามว่า อยากไปหรือไม่อยากไปเนี่ยนะ คือไม่อยากไปแล้วอยากอยากนอนอยู่ที่บ้านแล้วก็เผอิญไอ้เกมนี้มันก็ดันจะถ่ายทอดสดทางทีวีอยู่แล้วด้วยนะครับ เอ่อ แต่ว่าคุณจ่ายเงินไปแล้วอะค่าตั๋วนะแพงพอสมควรด้วยเนี่ยนะครับทั้งๆที่คุณอยากอยู่บ้านนะฮะ คุณก็ตัดสินใจออกไปอยู่ดีแล้วก็ไม่แฮปปี้ตอนนั่งอยู่ที่สนามก็รู้สึกว่า น่าจะอยู่บ้านเนาะนะฮะคำถามก็คือทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะครับ มันก็มาจากเรื่องของ sunk cost นี่แหละเรารู้สึกว่าเราจ่ายเงินไปแล้วเราเลยต้องไปทั้งๆที่จริงๆแล้วเงินที่เราจ่ายไปแล้วเนี่ยมันจบไปแล้ว คำว่าจบไปแล้วก็คือณจุดปัจจุบันนี้ เงินก้อนนั้น มันไม่เกี่ยวอะไรกับชีวิตเราอีกต่อไปแล้ว คือคุณเอาคืนก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้สิ่งที่คุณต้องตัดสินใจคือคุณจะไป โดยที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากไปหรือคุณไม่ไป แล้วอยู่ที่บ้านทำในสิ่งที่คุณอยากทำมากกว่า นะฮะ อันเนี้ย คือตัวอย่างง่ายๆของ sunk cost อีกอันนึง ที่เราเห็นชัด คือการซื้อหุ้น เวลาเราซื้อหุ้นเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าคุณจะซื้อหุ้น ในสถานการณ์แบบไหนก็ตามเนี่ยสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นสมอเป็น anchor ของของคนซื้อหุ้นน่ะคือราคาซื้อ สมมติคุณซื้อหุ้นที่หนึ่งร้อยบาท นะฮะหนึ่งร้อยบาท เวลาการเวลาผ่านไปหุ้นตัวนี้ลงมาเหลือ สี่สิบบาท นะฮะ คุณเวลาคุณจะขายเนี่ยคุณจะคิดว่าคุณจะไปเทียบกับหนึ่งร้อยบาทที่คุณ ที่คุณซื้อมาแล้วคุณก็จะคิดว่าโหถือต่ออีกหน่อยดีกว่านะถือต่ออีกหน่อยดีกว่า หรือเอ่ออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ คือแบบ ขออีกสักนิดนึงนะฮะ มันมีโอกาสเป็นแบบนั้นเยอะคำถามก็คือ มันมีประโยชน์ไหมที่จะคิดถึงราคาที่ซื้อมาคำตอบคือไม่มีประโยชน์เลย เพราะว่าสิ่งที่เราควรจะคิดณวันนี้ คือหุ้นตัวนี้ มันควรจะถือต่อไหม หรือมันควรจะขายบางทีเนี่ยอ่ะคือคิดอย่างนี้คำว่าถือต่อหรือควรจะขายเนี่ยทำไมราคาที่ซื้อมาถึงไม่เกี่ยวเพราะราคาหุ้น ต่อจากวันนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปมันไม่เกี่ยวกับราคาที่คุณซื้อมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันเกี่ยวกับสิ่งที่ตลาดมองหุ้นตัวนี้ถ้าคุณคิดว่าหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นพื้นฐานยังดีอยู่ นะฮะยังดีอยู่ยังมีโอกาสไปต่อได้อยู่ขึ้นได้แน่ๆตอนนี้เป็นการลงมาชั่วคราวเนี่ยคุณควรจะซื้อเพิ่ม แต่ถ้าเกิดคุณดูแล้วเนี่ยหุ้นตัวนี้เนี่ย ยังไงยังไงมันก็มันไม่ดีแล้วอะมันมีข่าวไม่ดีมีอะไรไม่ดีเข้ามาแล้วเนี่ยสี่สิบบาทเนี่ย ก็ว่าแพงแล้วนะ คุณซื้อมาร้อยหนึ่งใช่ไหมตอนนี้เหลือสี่สิบเนี่ยก็ยังคิดว่าแพงอยู่แบบนี้ยังไงก็ต้องขายพูดง่ายๆก็คือต้องมีความสามารถในการ cut loss ให้เป็น อีกอันหนึ่งแล้วกันความสัมพันธ์บางคนเนี่ยเคยได้ยินไหมฮะรู้อยู่แล้วล่ะว่าไปกับแฟนคนนี้ไม่ได้คือมันไปก็ไม่รอดแล้วล่ะรู้รู้ละมันในใจลึกๆเนี่ยมันรู้อยู่แล้วมันไปไม่ได้ แต่เสียดายอ่ะคบกันมาตั้งสิบปี ต่ออีกหน่อยก็แล้วกัน นะฮะ เราจะเห็นแบบนี้เยอะมาก ในชีวิตบางคนเนี่ยก็คือ อยู่อยู่กันไปตลอดชีวิตจนแต่ว่ามีคำถามจนกระทั่ง แบบใกล้ๆตอนจบเลยเนี่ยนะว่าเอ๊ะฉันอยู่มาทำไมอ่ะแต่ก็อยู่นะ อันนี้คือ sunk cost เพราะเรารู้สึกว่าเราลงทุนลงแรงลงเวลาลงหัวใจไปแล้วด้วยนะฮะแล้วเราก็ไม่อยากเราก็เลยไม่อยากทิ้งมันโปรเจกต์ก็เหมือนกันบางโปรเจกต์เนี่ย ทำทำมาอยู่เนี่ย ตอนแรกเริ่มเนี่ยมันโอเค แต่พอทำทำมาเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วว่า มันไปต่อไม่ได้อะ แต่เราก็ยังพยายามจะอัดเงินลงไปอีก อัดเงินลงไปอีกหวังว่า หวังใช้คำว่าลมๆแล้งๆเพราะไม่มีหลักฐานอะไรมา support ว่ามันจะไปต่อได้นะครับนี่คือ sunk cost ภาษาอังกฤษเขามักจะใช้คำนี้ throwing good money after bad คือคุณใส่เงินที่จริงๆมันควรจะไปลงทุนในเรื่องที่ดีเนี่ย เข้าไปกับเรื่องที่ไม่ดีต่อนะฮะ คำถามก็คือว่า ถ้าเกิดคุณมี sunk cost fallacy sunk cost bias เนี่ยมันจะกระทบอะไรกับคุณบ้างหลักๆมีสามเรื่องเรื่องที่หนึ่ง การตัดสินใจในชีวิตของคุณเนี่ย มันจะแย่ นะฮะอ่ะยกตัวอย่างเมื่อกี้บอกไปละ relationship ความสัมพันธ์ นะ คือถ้าเกิดไอ้แฟนคนนี้มันมันแย่มันก็ก็ ก็ ที่คบกันมาห้าปีก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรอ่ะเพราะว่ามันแย่นึกออกไหมมันก็ตัดตัดจบเริ่มใหม่ดีกว่าแล้วเวลาหลายคนที่ทำแบบนั้นก็รู้สึกดีใจด้วยนะเออ อันที่สองนะฮะ bad financial decision ซื้อหุ้นไปแล้ว ติดดอย คำว่าติดดอยไม่เกี่ยวคำถามคือหุ้นตัวนี้ณราคา อย่างตัวอย่างเมื่อกี้คือสี่สิบบาทเนี่ยมันยังน่าถืออยู่ป่ะ ถ้าน่าถือ หรือหรือซื้อหรือน่าซื้อเพิ่มมาด้วยซ้ำถ้าถามคำถามนี้ มันไม่เกี่ยวอะไรกับต้นทุนที่คุณซื้อมาก่อนหน้านี้แล้วมันคือข้างหน้าต่อไป บางทีหรือมันอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆเช่น เรา สั่งอาหารมาแล้วอะนะ ต้องกินให้หมดเสียดาย นะครับทั้งนั้นที่จริงๆแล้วเนี่ย เอาพูดจริงๆนะคือถ้าไม่มองมุมเรื่อง food waste ตัดเรื่อง food waste ทิ้งไปก่อน ถ้ามองมุมเฉพาะอาหารอย่างเดียวเนี่ย การเสียดายอาหารแล้วกินให้หมดเนี่ยไม่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยคือคุณเองก็ อ้วน แล้วถ้าคุณทำเป็นนิสัยคุณจะอ้วนแน่นอนนะฮะ เออมันก็ช่วยอะไรไม่ได้หรือของบางอย่างเนี่ยเช่น เราเก็บของไว้เต็มบ้านหมดเลย ทั้งที่เราไม่ได้ใช้มาห้าปีสิบปีแล้ว นะฮะเราก็ไม่กะจะใช้อีกแล้วด้วยเนี่ยเพียงเพราะว่าเราจ่ายเงินซื้อมันมาแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้ ทำยังไงถึงจะออกจากไอ้ sunk cost fallacy sunk cost bias นี้ได้นะฮะมีก็มีอยู่สี่อันด้วยกัน นะฮะ อันที่หนึ่ง เอ่อ เนื่องจากว่าเรามนุษย์อะมนุษย์อะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งที่ว่าเราต้องการที่จะทำให้สิ่งที่เราลงทุนไปแล้วเนี่ยมันมีคุณค่าพูดง่ายๆคือฉันไม่อยากเสียเวลาเปล่าฉันไม่อยากเสียเงินไปเปล่านะครับเราก็เลยเอาเงินใส่เพิ่มเข้าไปอีกเอาเวลาใส่เพิ่มเข้าไปอีกกับการลงทุนที่มันแย่ นะฮะ ดังนั้นเนี่ย การ การจะคิดว่าต่อจากนี้จะทำอะไรเนี่ยมันต้องตัดเรื่องก่อนหน้านี้ทิ้งไปเลย คือ คุณลงทุนอะไรไปเท่าไหร่มันไม่สำคัญสำคัญคือต่อจากนี้เนี่ยมันยังเป็นการลงทุน ที่ดีอยู่ไหม นะฮะมันยังเป็นการลงทุนที่ดีอยู่ไหม และสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์อะไรได้หรือเปล่าถ้าเกิดคุณดูแล้วมันไม่ ก็ต้องตัดจบ cut loss นะครับข้อที่สองเนี่ยเรากลัวการที่จะรู้สึกว่า ความล้มเหลว หรือดูเป็นคนไม่ฉลาดเอาใช้คำนี้เลยแล้วกันนะฮะซึ่งจริงๆเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องกับคนอื่นก็ได้นะกับตัวเราเองเราก็มีความรู้สึกนี้ฉันไม่อยากรู้สึก ล้มเหลวหรือหรือดูไม่ฉลาด นะฮะ การ cut loss เนี่ยหลายคนรู้สึกว่ามันเป็นความล้มเหลวเป็นความผิดพลาดนะฮะแล้วเจ้าอีโก้ของเราเนี่ยก็จะก็จะบอกว่าเฮ้ยเอาหน่อยนะสู้หน่อยสู้หน่อยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกฮะไม่มีประโยชน์นะครับดังนั้นวิธีการแก้ก็คือต้องเปลี่ยน mindset นิดหนึ่ง ว่าจริงๆการ cut loss เนี่ย ไม่ใช่ความล้มเหลว การรีบหยุดเลือดที่ไหลอยู่ไม่ใช่ความล้มเหลว บางทีนะตรงกันข้ามด้วยซ้ำกลายเป็นความสำเร็จด้วยซ้ำ นะครับดังนั้นเราต้องตัดสินใจอยู่ในสถานการณ์ที่ ไอของที่มัน sunk cost ไปแล้วอะ จบไปแล้วเนี่ย มันต้องปล่อยไป แล้วเอาวันนี้เอาความจริงของวันนี้มันคืออะไร อันที่สามฮะ เวลาเรามี commitment ใหญ่ๆนะฮะ พูดไปแล้วโพสต์ Facebook ไปแล้วลงทุนไปแล้วชวนเพื่อนมาแล้วไปแล้วอะไรต่างๆนานาไปแล้วเนี่ยยิ่ง commitment มันใหญ่เท่าไหร่ นะฮะ มันจะยิ่งปล่อยวางออกไปได้มากเท่านั้น นะครับ แล้วก็มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ที่เราจะมีความมั่นใจแบบเกินความเป็นจริงไปนิดหนึ่งว่า เราจะต้องทำได้แน่ๆมันจะต้องสำเร็จแน่ๆนะฮะทำให้เราเวลาเรา ดู financial projection ในอนาคตหรือว่าประเมินความเสี่ยงอะไรพวกนี้เราจะเอาเข้าข้างตัวเองไว้ไว้ก่อนตลอดนะครับซึ่งอันนี้ก็แน่นอนว่าไม่ดีนะฮะ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่บทความนี้แนะนำผมชอบมากเขาบอกว่าคิดแบบนี้ zero based thinking นะครับ zero based thinking ก็คืออะไรนะฮะ มอง จุดของเรื่องนี้ t เท่ากับศูนย์ใช่ไหมคือ time เท่ากับ zero เนี่ย เฉพาะ เวลานี้เลยคือณปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องมองเรื่องอื่นที่ผ่านมาเลยณปัจจุบันนี้ ถ้าคุณเริ่มต้นวันนี้คุณจะทำไงกับปัญหานี้ นะครับ อันสุดท้ายฮะผมว่าสำคัญมากบางครั้งเนี่ยเราไปโฟกัสที่ เวลาที่เราใส่เข้าไปความพยายามที่เราใส่เข้าไปมากกว่าเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์หลัก ตอนแรกที่เราอยากจะทำเรื่องนี้ซะอีก นะฮะโอ้ฉันฉันเตรียมงานนี้มาเยอะมากแล้วว่ายังไงก็ต้องจัดแต่จริงๆคือเราอยากจัดงานให้ประสบความสำเร็จ แต่ตอนนี้เหตุผลที่ใหญ่ที่สุดของเราคือเราเตรียมงานมาเยอะเราเราเลยจะต้องจัดเป็นต้นสมมุตินะครับ อันเนี้ยคือเราเอา เวลาและแรงที่เราใส่เข้าไปเนี่ยให้มันมีน้ำหนักมากกว่าวัตถุประสงค์ดั้งเดิม ซึ่ง ก็ไม่ดีอีกอยู่ดีนะฮะ ผมทวนอีกทีหนึ่งนะครับ มีสี่อันนะครับว่าทำไมเราถึงตกอยู่ใน trap นี้อันที่หนึ่ง we want to make the investment worth our while คือเราต้องการให้การลงทุนอะไรก็ตามของเราลงไปเนี่ยมันมันมันคุ้มกับสิ่งที่เราใส่ไปแล้วเราก็เลยไปต่อดันทุรัง สอง we fear falling and looking foolish เรา ไม่ชอบการล้มเหลวนะครับเราก็ ไม่ไม่ ไม่ไม่ ไม่อยากดูเป็นคนโง่นะครับข้อที่สาม we become attached to our commitments นะฮะ เอ่อ เรา ไปติด ไปติดกับ กับสิ่งที่เรา เหมือนกับลงทุนลงแรงไปแล้วอะไรต่างๆนานาเหล่านี้นะฮะ ข้อสี่ we lose sight of our underlying goals ก็คือพูดง่ายๆคือเราเราเอาไอ้พลังงานและแรงที่เราใส่เข้าไปเนี่ยนะฮะ ไป ให้มันใหญ่กว่าเรื่องเรื่องของเป้าหมายจริงๆที่เรามีซะอีกเพราะฉะนั้น ก็แน่นอนฮะว่ามันมันมันไม่คุ้มนะฮะ เดี๋ยวกลับไปที่ตัวอย่างเดิมเมื่อกี้ตอนแรกนะครับเรื่องของตัว เกมบาสเกตบอลที่เกมเกมฟุตบอลนะฮะที่ที่ที่เรายกตัวอย่างไปตอนแรกเนี่ย จริงๆเป้าหมายหลักของเราอ่ะ คือการอยาก มีความสุขในคืนวันศุกร์สมมุตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนตอนแรกเราคิดว่าเราอยากจะไปดูฟุตบอลแต่เมื่อเราไม่อยากไปแล้วเนี่ย จริงๆความสุขของเราก็คืออาจจะเป็นการเปิด Netflix ดูที่บ้านหรือว่าเปิดเกมนั้นน่ะดูที่บ้านแล้วก็อยู่ที่โซฟานุ่มๆอุ่นๆแทนก็ได้เพราะว่าเราเหนื่อยมาทั้งวันแล้วเป็นต้นนะครับ โอเคนะฮะก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันไปประมาณหนึ่งนะครับมีท่านคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าเออ สำเนียงภาษาอังกฤษผมฟังดูแล้ว เอ่อ บอกว่าฟังดูแล้วแบบรู้สึกรำคาญหูมากๆนะฮะก็ต้องต้องขออภัยจะพยายามปรับปรุงคือต้องต้องเรียนตรงว่าผมเองก็เป็นคนที่ไม่ได้พูดเอ่อ ชัดอะไรขนาดนั้นก็ก็พยายามพูดอยู่เอ่อให้มันดีขึ้นนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะพยายามค่อยๆปรับไปนะครับก็ต้องขออภัยด้วยที่ที่ฟังแล้วมันอาจจะไม่ลื่นหูเท่าที่ควรนะครับก็โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Mission To The Moon นะครับสวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Presented by แป้งพัฟศศิมูสเมลโล่